การมาเคลียร์ของช่วยนะเขาหน่อยลูกมา งั้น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 โอ้หลอกปีนเลยไปปลาอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มาเอาก่อนมาเอาก่อน มาช่วยน้าเขาก่อน เอาเลยลุยเลยจาน ลุย ค่อยค่อยค่อยๆเอวดีมาเรืออ้อมอ้อมลอดสายลอดสายไอช่อนเนี่ยระวังระวังเอานี่ออก
ถ้าเป็น
นี่มันติดอยู่
นี่มานี่มานี่ไอช่อนอยู่นี่ไอช่อนอยู่นี่โอ้เละเลย
ทำไมมา ทำไมมากินข้างรถ
ไปการไปนู่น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 ไปแล้วลูกให้ไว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 ปลาหลบพัว
นี่ตัวที่ห้าครับ
เจ้าห้าเข่ง ผมผมไม่กำหนดนะยิ่งได้เยอะเท่าไหร่ผมยิ่งยิ่งชอบอ่ะ อ่า ไปมาบ่นว่าเหนื่อยแล้วกัน <laughs> นี่รังแกเด็กครับ ตบเด็กตบเด็ก อืม เด็กก็บอกว่าขอกูตบทั้งคืนเนี่ยป๋าบอก ตบเด็ก ชั่วโมงนี้ตบเด็กอย่างเดียว ใช้ครีมเปล่าวะ กินอะ ง่วงยังป๋า ฮะ ง่วงหรือยัง ง่วงยัง ตบเด็กไปพลางๆก่อน สากบอกครับผม ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ <laughs> เอาป๋ามาตบเด็กครับวันนี้ครับ อันนี้อันอันอันนี้ อันนี้กล้าที่เท่าไหร่
ประมาณหกได้
หกนะ <laughs> ตบเด็ก
แต่ร้อยกว่าตัวได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นฝั่งกูทำไมมันปวดเมื่อยหัวไหล่วะ จำได้ก็เอาไว้ก่อนเนาะป๋าเนาะ
กินครับ
เออช่วงมันกินแล้วก็หวดเอากันเข้าไปก่อนสากบอกครับ
มาแล้ว
น้ำดอกไม้ ขึ้นมาขึ้นมากินแล้ว มีน้ำหนักไหม
กินเอาไปเอาสายเข้ามาอีก
เอาเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน
อ๋ออุ้ย หมึกกระเด็นเลย
ฮะ พันสายเลย
ตัดทิ้งเลยเนี่ย
<laughs>
ตัดข้างบนน่ะ
ถึง ถึงไม่อยากจะลงหลายเส้นไงมันต้องเอาของใครของมันอ่ะ เพราะว่าเอาไว้ทานก่อนมันกินหลายเส้นแล้วมันวิ่งประสาทอ่ะ ลูกกระจอก เออเออมีสีมีสีมีสีสันหน่อยตัวนี้ขึ้นมาหน่อย ผักกันตกมั่งโอ้ยล้าแล้ว
ไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
นะ เออลงทีละสาย อ่า ผักกันตกมั่งนะป๋านะลาแขนแล้ว ล้าแขนแล้วกูปลดเบ็ดจนล้าแขนแล้ว <laughs> เออ หนุกหนานหนุกหนานเออ
มัวแต่จับไปคันนั้นไว้
ฝั่งนี้ก็กินเออ ลูกกระจอกลูกกระจอก จอกกันทั้งคืนเนอะมาเถอะนะ ย่านคนในโต๊ะห้องอยู่นี่ เอาอย่างเอาครีมบ่ นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อายุบอกแบน บอกเห็นอยู่ว่าเต้
อันนี้สี่เห็นอยู่
<laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่เด้ เฮ้ยอยากมีช็อต อยากมีช็อตไอ้นั่นอีกได้ปะ เนาะ แม่นว่าน่านี่น่าจะเป็นน้ำเศร้ามากกับพัวเด้ ได้ยิน
มีการหลอกด้วยเหรอ
เออได้ยินเสีย เสีย เออดิ้นทอกแคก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 อยู่ด้านหลังนี่เอาหวนมาหวนมา ตบเด็กตบเด็ก อายุว่าคิม นี่ดิ เออเรียบร้อยป่าเรียบร้อย ใจเย็นเลยอ่ะ ไปหาแขวมันหลาย ให้ปลดเบ็ดดิไปหาแขวปลาได้ อายุบ่ครับแว่นอายุบ่ <laughs> พอได้พอได้พอได้ ชินิเม ตบเด็กกันครับนี่ แจ๋ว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 แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ตะกร้าอีก
อ๋อเอาเบ็ดมาวางไว้นี่เนาะ
อืม
ไว้บัตร
มันใหม่มันใหม่ ตกประสาทในเปลืองสลิงเนาะ
ปลาสากแล้วไม่มีปลาเหลือบกับเขาเลย
เต็มตู้เต็มตู้อายะ โอ้โห
เอาแต่ปลาสากไอ้ช่อนปล่อยไป
โอ้
อ๋อมันไม่เข้าพวกเลยต้องปล่อยไป
โอ้ยปลาสากอายะอายะ น้าเข้าใจดีดิ
ตัวนี้ปล่อยเลยเนี่ยว่าเนี่ย
ฮะ
เนี่ย สี่คนเนี่ยปล่อยเลย โยนลงน้ำไป
<laughs> เต็มตู้เต็มตู้ ตบเด็กตบเด็ก ไล่ตบเด็กอย่างเดียว
ทำไมอ่ะมันลอยมันเฉียวเอาเหรอไอ้ตัวนั้น
ฮะ
ตรงกำไว้น่ะ
หางอ่ะหางมันลอยงับอ่ะ
ลอยงับมา
ลอยหางอ่ะ ที่หางอ่ะ
ตรงกำไว้น่ะเนี่ยสาดอยู่เมื่อกี้
ที่กำอ่ะ ใช่เหรอ
ฝั่งนั้นน่ะ
ระวัง ใช่เปล่าวะ
โต
นะอ๋อ
ใช่ป่ะ
นี่เลือดมันออก
เลือดมันออก
อืม เป็นไงป๋าตบเด็กมันนะ <laughs> เรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ <laughs> เดี๋ยวตบเด็กอีกแล้ว
อุ้ยข้างกะเพรา
เฮ้ย
เอา
ไอ้เปาเหรอ ทำเหยื่อได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้เนาะ
เออพวกนี้มัน
เออ
จะก้างจะกอดแอ
เออใช่ออดแดดทางนี้เรียกอ่อยทางนั้นก็จะเรียกข้างกะเพรา เรียกได้มีหลายชื่อ ทางนี้ก็จะเรียกออดแอด ต้มเค็มอร่อยนะป๋า
อร่อยอุ้ยอร่อย
ฮะ
ตำสด
ตำป่นเหรอ
เออ
อืม
ตำสดเนี่ย
เนื้อแน่นเนาะ
อ๋อเนื้อมันจะ
ครับ ทางนี้ ขึ้นมายัง
โอ้
เอ้ย
สี
อะไรอ่ะหมูสีอ่ะ เออ ทำได้ไหม
เอาเปล่า
เอามา
ได้
มาลองมาลองดู เอาไว้ก่อน
สีมันก็กินนะ
เออกินตัวใหญ่แล้วเผื่อมันใหญ่โอ้โหตัวสิบโลมันกินได้แล้วอะไรช่อนปากมันใหญ่ ไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวเดี๋ยวให้น้าเขามาเกี่ยว เออ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเพราะว่า
ครับ ให้ให้เจ้าตัวเขามาเกี่ยวเดี๋ยวเรามาเกี่ยวไม่ฉมังอีก
ยังไม่ได้นะ
ไอ้นี้เปล่าไอ้ปลาปลาเล็กเปล่า ปลา อะไรสาก
ใช่ใช่
ไงนะไอ้สากอีกแล้ว ปลาตบเด็กอย่างเดียวเลยอะ <laughs> ตบเด็กตบเด็กบรรยากาศครับสนุกสนานนะครับ นายปลากองหิน เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตัวไหม เออมาเป็นพักๆมาเป็นพักๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อาจับอย่างเดียว เอาเอาแล้ว มายัง หลุดไปแล้วเลย อยู่ยังอยู่ หัวยกขาระวัง อี ตบเด็กกันเพลินเลยครับ ผู้ใหญ่รังแกเด็ก <laughs> อยู่ไหมป๋า ฮะ ไปแล้วเหรอ เออมันเร็วกว่าเราเนาะ นี่แหละไซส์นี่แหละ เออใจหลุดไปแล้วนะ นี่แหละ ปลาไซส์เท่าแขนเท่าแขนทั้งนั้นเลยอ่ะ เอ๊ะทีนี้อยู่ อืมเสร็จแล้วมั่งนะป๋า อืม ได้มั่งหลุดมั่งปล่อยมั่งนะ
อืม
มันเป็นเกม เป็นเกมมันเป็นเกม แจ๋ว
ตัวที่หลุดอะมันโตพอโตนี้มันจะระวัง
ใช่ระแวงแล้วระแวง
มากกว่า อืม มันจะได้ไปมีลูกหลาน ตัวที่หลุด
อืม <laughs> สืบทอดสืบทอดกันไป
เออ
ไม่มันกินปุ๊บเราต้องหวดไว้ก่อนไงเดี๋ยวมันจะไอตัวใหญ่มาแย่งกินอีกอะ
ใหญ่
กลืนเหรอ เดี๋ยวตาเดียวกลืนเหรอ มองเห็นไหมนะป๋า ได้นะป๋าจับคอคอมหน่อยอย่าให้มันเหวี่ยงได้ อมมิดเลยมั้งน่ะ เพิ่งจะเทไปแมบแมบ แจ๋ว ยาวไปครับยาวไปป๋าบอกขอตบเด็กสักคืนนะ <laughs> สว่างแล้วครับ มามาดูผลงานกันนิดหน่อย อืม อืม ครับ
วัน วันนี้ไง มันตีลง
ว้าว
เออ
โอ้ เดี๋ยว เป็นไงครับสะใจ
แจ๋วแจ๋ว
ตบเด็ก <laughs> ตัวใหญ่ไม่เอา <laughs> อ่าไปไปไปอาลาด
บอกว่าไปไป
เนื้อเนื้อมันไม่อร่อย
<laughs> ไปไปไปไหนไปอาลาด <laughs>
มันเกิดอุบัติเหตุเอง
เออ อ่าเดี๋ยวเราไปดูป่าเราว่าจะได้ขนาดไหนเนาะ ไป
ไหม
ฝั่งแล้วครับ
ตัวไหม
ได้ไหม ตายเป็นร้อย <laughs> ทีมงาน ทีมงานสายโหดตบเด็กกันเบอร์เลย <laughs> โอ้โห ตบเด็ก <laughs> เดี๋ยวป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะๆค่อยส่งไปทีเดียว เออ ตบเด็กกันครับ เละงานเนี่ย <laughs> ตบเด็ก <laughs> แหมแต่ตัวนั้นเนาะ สะใจสะใจ ดูครับ ผลงานเมื่อคืนเราครับ ครับผลงานของเราเมื่อคืนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ไอ้ปล่อยตัวใหญ่ๆปล่อย
ปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปก่อน ไม่เสียใจไว้ทริปหน้าค่อยมาล้างตากันใหม่ โอเคครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ตบเด็ก โอเคครับ